โมเมนต์สุดฮาค่ะกับท่าเต้นในตำนานของน้องลิซ่า blackpink นะคะ วันนี้ค่ะมีเด็กหนุ่มใจกล้านะคะ อยากจะโชว์เหล่าซือลิซ่าค่ะ ผู้เป็นเหมือนกับแรงบันดาลใจนะคะ ที่ถ้าอยู่เมืองไทยค่ะจะโบกแท็กซี่นะคะ มันก็ค่อนข้างจะยากนะคะ จนน้องลิซ่าค่ะ เธอเก็บเอาไปเป็นท่าเต้นในตำนานนะคะ ตอนนี้เนี่ยใครหลายคนค่ะก็รู้จักนะคะกับท่าเต้นโบกแท็กซี่เนี่ยแหละค่ะ รวมไปถึงนะคะเด็กหนุ่มจากเทรนนี่นะคะของ Youth With You ด้วยนะคะ คราวนี้ค่ะ ก็มีการบอกนะคะว่าไหนๆก็มีโอกาสแล้วนะ ก็มาเจอเหล่าซือนะ ก็เลยช่วยให้เหล่าซือนั้นลองดูนะคะ พิจารณาท่าเต้นของเขาค่ะ ว่าผ่านมาตรฐานนะคะการโบกรถแท็กซี่หรือเปล่านะคะ งานนี้ค่ะถึงกับฮาเลยนะคะทำไมมันถึงได้สั่นแบบนั้นนะคะ มีการโยกหัวไปมานะคะ โยกไปทั้งตัวแบบนี้ด้วยล่ะค่ะ นั่นๆเต้นคนเดียวไม่พอนะคะ ไปเรียกเพื่อนมาเต้นซะด้วยนะคะ เหล่าซือลิซ่าค่ะ เธอถึงกับฮากันเลยทีเดียวนะ แล้วเธอค่ะก็บอกว่าขอบคุณนะคะ แหมช่างพยายามค่ะ พยายามนะคะสรรหานะท่าเต้นเอามาเอาใจน้องลิซ่าค่ะ ก็หวังว่าเธอจะชอบนะ ซึ่งแอดก็เห็นน้องลิซ่านะยิ้มกว้างเชียวค่ะ น่ารักจริงๆเลยนะ <laughs> เหล่าบรรดาเทรนนี่นะคะ แต่เอาจริงๆเนี่ยถ้าอยากจะถามว่าโบกแล้วสำเร็จหรือเปล่าถ้าท่าเต้นนี้จะสำเร็จหรือไม่นะ ต้องลองมาเมืองไทยสักครั้งนะคะ ถ้าโบกแล้วแท็กซี่จอดนะอันนั้นแหละค่ะคุณถึงจะผ่านนะคะ และนี่ก็เป็นโมเมนต์นะคะล่าสุดค่ะที่ทาง Youth With You ซีซั่นสามนะคะเขามีการตัดช็อตนะบางช่วงบางตอนนะคะที่มีเด็กหนุ่มค่ะมาเต้นท่าโบกแท็กซี่ในตำนานของน้องลิซ่านะแอดก็รวบรวมออกมาให้ดูนะคะบางส่วนแล้วกันเนาะก็มีส่วนใหญ่เขาจะตัดเป็นช็อตๆนะเออแต่ฟังยังไม่ให้รู้เรื่องนะคะเพราะว่าไปดูในเว่ยป๋อมานะคะเอามาฝากแล้วกันค่ะก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า